สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเรายังอยู่ในการเรียนรู้ที่ห้านะครับ เราจะพูดถึงการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ บอกแนวทางในการทำงานนะครับ และก็ปรับปรุงการทำงานประดิษฐ์แต่ละขั้นตอนได้นะครับ ข้อที่สองครับ มีทักษะในการจัดการนะครับ ในการทำงานแล้วก็ทำงานประดิษฐ์ตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องนะครับ มาดูข้อที่สามครับ ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทนะครับ ในการทำงานกับผู้อื่นครับ ก่อนอื่นนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ดูคลิปวิดีโอนะครับ แนวทางในการทำงานนะครับ ประดิษฐ์นะครับ แล้วก็วิธีการในการปรับปรุงการทำงานประดิษฐ์นะครับ เชิญชมได้เลยครับ
นักเรียนเคยประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งด้วยตนเองมีอะไรบ้างคะ และนักเรียนคิดว่าวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่ง มีอะไรบ้างคะ ค่ะ งานประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งนะคะ ก็คือการใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นมาสร้างสรรค์ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้สอยหรือตกแต่งในรูปแบบต่างๆค่ะ เราไปดูวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งกันนะคะ วัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งนะคะ เราสามารถจำแนกได้ออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง วัสดุจากธรรมชาติค่ะ และประเภทที่สอง วัสดุสังเคราะห์ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง วัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งประเภท วัสดุธรรมชาติกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เปลือกหอย เปลือกไข่ ขนนก เปลือกข้าวโพด เกล็ดปลา เมล็ดธัญพืชต่างๆ ไม้ไผ่ กะลามะพร้าว และต้นกล้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งประเภท วัสดุสังเคราะห์กันนะคะ ตัวอย่างเช่น ลวด ขวดพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม เศษผ้า ถุงพลาสติก โฟม ต่อไปเรามาดูตัวอย่างงานประดิษฐ์ประเภทของใช้กันนะคะ เครื่องปั้นดินเผา กระบุง กระจาด หมวกจักสานค่ะ กระเป๋า ตะกร้า กล่องใส่ดินสอ ชั้นใส่ของ โคมไฟจากกะลามะพร้าว พัดจักสาน กล่องใส่ของจากกระดาษค่ะ ต่อไปเรามาดูงานประดิษฐ์ประเภทของตกแต่งกันนะคะ โมบาย กรอบรูป ดอกไม้ กระถางดอกไม้ แกะสลักไม้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการออกแบบในงานประดิษฐ์กันนะคะ ขั้นที่หนึ่ง กำหนดสิ่งที่ต้องการออกแบบ อย่างเช่นตัวอย่างการออกแบบประดิษฐ์พวงกุญแจจากไม้มะขามนะคะ ขั้นที่สอง ออกแบบรูปทรงตามที่เราต้องการค่ะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม วงกลม รูปดาว รูปหัวใจ รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม หรือรูปสามเหลี่ยมค่ะ ขั้นที่สาม ออกแบบสีที่เราต้องการนะคะ ขั้นที่สี่ ออกแบบขนาดสิ่งที่เราจะประดิษฐ์นะคะ ต้องการขนาดเล็ก กลาง หรือขนาดใหญ่ ขั้นที่ห้า ออกแบบวัสดุที่ใช้ประดิษฐ์ ตัวอย่างไม้มะขาม สี หรือกาวค่ะ ขั้นที่หก ออกแบบอุปกรณ์ที่ใช้ประดิษฐ์ อย่างเช่น ห่วงพวงกุญแจ เลื่อย คัตเตอร์ ขั้นที่เจ็ดค่ะ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ เช่น เราจะใส่ถุงแก้ว ถุงผ้า หรือกล่องกระดาษให้เหมาะสมกับสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ เรามาดูตัวอย่างการประดิษฐ์ของชำร่วยกันนะคะ ตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ของชำร่วยนะคะ พัดจักสาน ผ้าขนหนูพับเป็นตุ๊กตาหมี สร้อยคอ สร้อยข้อมือค่ะ โมบาย สมุดจากกระดาษสา บุหงาหอม เศษผ้า นำมาทำเป็นต่างหู ไม้มะขาม เปลือกหอย เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนเรื่องการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งในโอกาสต่างๆกันนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งในโอกาสต่างๆจากวัสดุในท้องถิ่น ต้องปฏิบัติตามกระบวนการขั้นตอนอย่างถูกต้อง เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ จะช่วยประหยัดเวลา แรงงาน และค่าใช้จ่ายของตนเองและครอบครัวนะคะ ภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบการประดิษฐ์ของชำร่วยมาหนึ่งอย่าง พร้อมบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์มาให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปออกแบบการประดิษฐ์ของชำร่วยของนักเรียนนะคะ วาดรูปตีกรอบการออกแบบของนักเรียนเหมือนขั้นตอนที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของเราค่ะ และข้อที่สอง ให้นักเรียนบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ของชำร่วยมาให้ครบเลยนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานลงในสมุดวิชาการงานอาชีพเช่นเคยนะคะ ทำให้เรียบร้อยสามารถระบายสีตกแต่งได้ให้สวยงามค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ